สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับวันนี้ขอมาประชาสัมพันธ์กิจกรรมหน่อยนะครับว่าตอนนี้ไดอารี่การเงินมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์กิจกรรมที่ไปทำร่วมกันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวขอตัดภาพไปเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับอย่างแรกเลยครับอันนี้เป็นโครงการของผมเองนะครับก็ให้คำปรึกษานะครับในด้านของการ จัดการภาษีส่วนบุคคลฟรีนะครับเพื่อนๆสามารถสแกน QR code ได้นะครับหรือว่าถ้าไปดูในโพสต์ที่อยู่บนหน้าเพจของ ไดอารี่การเงินนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาลงทะเบียนได้ในลิงก์ข้างล่างตรงนี้เลยนะหรือว่าจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนก็ได้ครับรูปนี้นะครับก็เป็นโครงการที่ผมตั้งใจทำขึ้นมานะครับเพื่อให้เพื่อนๆครับมาถามว่าภาษีส่วนบุคคลถ้าเราจะจัดการจะทำยังไงดีนะวันนี้เรามีลดหย่อนอะไรบ้างหรือว่าพูดถึงเงินได้ประเภทต่างๆก็ได้นะครับว่าเฮ้ยเรามีเงินได้หลายทางแล้วเราจะจัดการภาษีสิ้นปีนี้อีกแค่ 2-3 เดือนเท่านั้นเองที่เราต้องเริ่มแพลนแล้วนะครับใครที่มีลดหย่อนภาษีแล้วก็ได้นะครับหรือใครยังไม่มีลดหย่อนภาษีเลยกำลังคิดอยู่นะครับก็คุยกันเราก็จะมีหลักๆเราก็จะมีในเรื่องของพวกกองทุนรวมใช่ไหมกองทุนรวมก็จะมี SSF IMF นะครับถ้าเป็นฝั่งของประกันมีประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันบำนาญนะครับเรื่องของการที่เราส่งประกันให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือการอุปการะดูเลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่หรือว่าบุคคลที่เป็นทุพพลภาพนะครับหรือจริงๆก็จะมีในเรื่องของการบริจาคต่างๆนะครับหรือว่าเข้าโครงการพิเศษของรัฐเนาะจริงๆเนี่ยเพิ่งมีประกาศมาเองเนาะ 30,000 นะครับโครงการใหม่ของรัฐบาลเนาะก็เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันครับว่ามีอะไรยังไงบ้างแต่อันนี้เป็นโครงการที่ผมทำขึ้นมาเพื่อหวังให้เพื่อนๆนะครับสามารถที่จะมาปรึกษากันได้ลงทะเบียนไว้ก่อนครับแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มติดต่อไปแล้วนะครับค่อยๆโทรไปคุยทีละคนครับว่าอยากให้ผมช่วยเหลือตรงไหนบ้างนะครับหรือมีคำถามอะไรบ้างนะครับรอบนี้ขอเป็นปรึกษาเรื่องภาษีส่วนบุคคลก่อนนะครับเดี๋ยวในอนาคตผมมีทีมงานที่เขาให้ความรู้ในด้านของภาษีที่เป็นธุรกิจได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับส่วนในเรื่องของการลงทุนหรือว่าเรื่องของอะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยจัดการกันอีกทีเนาะช่วงนี้ขอภาษีก่อนละกันนะครับโอเคอันนี้คือโครงการแรกนะครับที่อันนี้ผมเป็นคนจัดการเองแล้วผมก็จะให้คำแนะนำได้นะครับอันที่2ครับอันนี้เป็นโครงการร่วมนะครับโครงการร่วมระหว่างที่ ของ Allianz อยุธยาเนาะบริษัทประกันชีวิตนะครับที่ผมก็จอยอยู่ในประกันชีวิตอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีโครงการนี้ขึ้นมาเนาะซึ่งอันนี้ผมก็มีช่วยประชาสัมพันธ์นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในงานด้วยนะครับก็คือโครงการนี้ครับชื่อว่า Family Life Advisor นะครับเราจัดตั้งโครงการนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าหลายครั้งครับเราจะพบว่าในชีวิตของเราเนี่ยนะครับมันจำเป็นต้องใช้ประกันอยู่แล้วเพราะเราต้องรักษาสุขภาพเนาะเข้าโรงพยาบาลนะครับไปหาคุณหมอหรือแม้กระทั่งเราเจ็บป่วยอุบัติเหตุใดๆเนี่ยมันก็ต้องเข้าโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับซึ่งคนส่วนใหญ่ก็จะมีอยู่2ประเภทเนาะหนึ่งก็ประเภทที่เราใช้สวัสดิการส่วนตัวครับไม่ว่าจะเป็นใน สวัสดิการที่เรามีเองคือประกันที่เราซื้อเองเป็นประกันสุขภาพประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุหรือแม้กระทั่งออมทรัพย์ของเราเองเนี่ยนะครับเราดูแลด้วยตัวของเราเองนะครับก็อีกแบบนึงคือใช้ประกันของออฟฟิศประกันของ ข้าราชการรัฐวิสาหกิจอันนั้นว่ากันไปนะอันนั้นคือเราเลือกไม่ค่อยได้อยู่แล้วเราปรับแผนได้แต่บางทีเราก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันต่างกันยังไงใช่ไหมที่เราเพิ่มแผนเนี่ยมันต่างอะไรยังไงกันบ้างนะครับซึ่งเราโฟกัสกลุ่มไหนเราโฟกัสกลุ่มแรกครับกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เรามีสวัสดิการส่วนตัวเราทำให้คุณพ่อคุณแม่เราทำให้ตัวเราเองนะครับผมโฟกัสกลุ่มนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าคนกลุ่มนี้หมายความว่าเขามองเห็นคุณค่าของประกันชีวิตแล้วนะครับประกันสุขภาพแล้วนะครับแต่ว่ามันจะมีอยู่บางเรื่องที่เราอาจจะเจอเนาะอย่างเช่นเบื่อกับการถูกตามตื้อตามขอให้มาทำอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เนาะว่าตัวแทนอาจจะมาขอตื้อขอตามว่าเฮ้ยช่วยทำหน่อยช่วยทำหน่อยซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยเราจะขายของได้ดีเมื่อลูกค้าของเราเขามองเห็นคุณค่านะครับซึ่งอันเนี้ยก็หนึ่งคือเราจะพูดภาพรวมอย่างนี้ครับว่าเราจะสอนในเรื่องของการวางแผนการเงินแบบเบื้องต้นเราจะพูดกันเรื่องของ wealth creation นะครับเรื่องของการรักษา wealth เรื่องของการ protection ของ wealth และก็ wealth distribution คือการส่งต่อในเรื่องของความมั่งคั่งให้กับอาจจะเป็นครอบครัวของเราก็ได้หรือเป็นใครก็ได้มันก็จะมีส่วนต่างๆที่ในส่วนของประกันชีวิตมันไปเกี่ยวข้องด้วยอย่างเช่น protection เนาะคือเราหาเงินได้มากปีหนึ่งเป็นล้านก็จริงครับแต่เราจะต้องเอาเงินล้านหนึ่งไปรักษาตัวในโรงพยาบาลไหมมันก็เท่ากับเราหาเงินมาเพื่อเอามารักษาตัวเองซึ่งถามว่าเราให้ของขวัญตัวเองหรือเราให้ของขวัญคุณหมอครับจริงๆเราให้ของขวัญคุณหมอเนาะเก็บเงินมาเพื่อคุณหมอไม่ใช่ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้ผมก็มองว่าเอ้ยมันสำคัญแหละนะครับแต่อยากให้ทุกคนมาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะที่ตั้งชื่อว่า Family Life Advisor นะครับคือเราจะได้เป็นเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของประกันในบ้านของเราเองเพราะว่าหลายครั้งมันเจออย่างนี้ครับหนึ่งเราอ่านกรมธรรม์เองไม่เป็นซื้อมาแต่ไม่เข้าใจเนาะใช้คำนู้นคำนี้ว่าการรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่งมันหมายความว่ายังไงเรื่องของโมฆียกรรมแปลว่าอะไรบางทีเราไม่เข้าใจเราก็งงเนาะการรักษาอันนู้นล็อก 60% อันนี้ 30% แล้วคำนวณยังไง อันนี้แหละจริงๆอยากให้ทุกคนทำเป็นนะในบ้านนะครับอีกเรื่องนึงคือตัวแทนที่เคยดูแลหายไปไม่ว่าเขาจะหายไปด้วยอะไรก็ตามเนาะคือเลิกดูแลเราแล้วนะครับหมดแล้วไม่อยากดูแลแล้วหรือว่าจะหายไปจากการที่ออกไปจากอาชีพนี้นะครับหรือว่าจะไปไหนก็ตามโดนตัดสิทธิ์โดนนู่นว่ากันไปแต่ว่าประเด็นคือว่าแล้วใครจะดูแลเราต่อนะครับเพราะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมคิดก็คือว่าเราดูแลตัวเราเองดีที่สุดนะครับนี่ก็คือโครงการที่เราตั้งใจจัดตั้งขึ้นมาหนึ่งให้ความรู้ทางด้านการเงินก่อนเราจะพูดถึงเรื่องของการสร้างเวลก่อนนะครับว่าเฮ้ยเราจะแพลนยังไงดีในช่วงวิกฤตที่ผ่านมาเราจะจัดการในเรื่องของการวางแผนยังไงดีว่าเฮ้ยถ้ามีเงินเข้ามาช่องทางเดียวมันพอหรือเปล่าถ้าเกิดเข้ามาได้เยอะพอแล้วเราจะรักษาเงินก้อนนี้ยังไงเมื่อรักษาเสร็จแล้วจนถึงบั้นปลายชีวิตเราจะส่งต่อยังไงนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับอีกเรื่องนึงก็เรื่องของประกันแหละว่าสอนให้อ่านกรมธรรม์เป็นสอนให้เข้าใจแบบต่างๆของกรมธรรม์นะครับซึ่งเพิ่งเอาไปดูแลที่บ้านได้นี่เป็นไอเดียที่เราตั้งใจเนาะซึ่งโครงการนี้นะครับจะจัดวันที่ วันอาทิตย์นะครับที่ 18 ตุลาคมปี 63 ปีนี้นะครับวันที่ 18 ตุลาคมนะครับเวลาบ่ายโมงครึ่งครับจนถึงบ่ายสามครึ่งบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามครึ่งจะเป็น session ในการให้ความรู้เนาะแล้วหลังจากบ่ายสามครึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะไป standby แถวๆนั้นเนี่ยอาจจะสัก4 โมงเนาะคือหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นพวกถามตอบและใครมีปัญหาปรึกษาเรื่องของการลงทุนปัญหาเรื่องของการลดหย่อนภาษีเรื่องของประกันเรื่องของอะไรก็ตามเดี๋ยวผมจะไปอยู่แถวๆนั้นหลังเลิกงานก็มาคุยกันได้อันนี้วันนี้ผมไปด้วยนะครับกิจกรรมนี้นะครับก็เน้นย้ำอีกทีครับวันอาทิตย์ที่18ตุลาคมปี63ปีนี้นะวันเวลานะครับบ่ายโมงครึ่งจนถึงบ่ายสามครึ่งสถานที่ครับชื่อว่า Billion Plus Cafe ผมทิ้งตัว Google Map ไว้ให้ตรงนี้ด้วยด้านขวามือตรงนี้นะครับสามารถกดแล้วก็ลองดูได้ว่าสถานที่อยู่ตรงไหนเนาะก็ถ้าจำไม่ผิดเนาะลงรถไฟฟ้าเสร็จนะครับ MRT เราก็จะต่อมอไซค์ก็ได้ต่อแท็กซี่ก็ได้เข้ามาในซอยมันอาจจะลึกนิดหนึ่งนะครับก็ถ้าเกิด ใครสนใจนะครับแนะนำให้ลงทะเบียนมาก่อนเพราะที่นั่งมีจำกัดและ session นี้ทั้งหมดฟรีนะครับแล้วเรามีเครื่องดื่มให้ด้วยนะครับฟรีครับลงทะเบียนได้เลยเนาะใครสนใจมาเจอกันใครสนใจมาฟังรายละเอียดลงทะเบียนได้เลยแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในงานนะครับโอเคคลิปนี้สั้นๆนะครับปกติเราทำคลิปเฉพาะวันธรรมดาช่วงเช้าใช่ไหมคลิปนี้เราทำมาเพื่อโปรโมทครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์กิจกรรมสักนิดหนึ่งเนาะก็จะมีแบบนี้มาเรื่อยๆตอนนี้ผมมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์กับพี่ๆในอินฟลูเอนเซอร์หลายเจ้าเลยนะซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยๆลงโปรโมทนะครับก็เดี๋ยวเบื้องต้นวันที่20เดือนตุลาคมเดือนนี้นะครับจะมี ผมจะมีไลฟ์กับพี่จิ๊บนะครับ คุยอสังหาเรื่องจิ๊บจิ๊บเดี๋ยวจะมาคุยกันในเรื่องของกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์น่าลงทุนอยู่ไหมนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันด้วยเดี๋ยวผมแชร์แล้วก็ฝากเข้าไปชมด้วยนะครับในเพจของพี่จิ๊บนะครับเดี๋ยวลงให้เราจะได้มาดูกันว่าอสังหาริมทรัพย์น่าลงทุนหรือเปล่าเนาะโอเคคลิปนี้นะครับเป็นสั้นๆเป็นขออนุญาตประชาสัมพันธ์โปรโมทเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในการโปรโมทคลิปอื่นๆโปรโมทอีเวนต์อื่นๆโปรโมทกิจกรรมที่ผมมีให้กับเพื่อนๆหลากหลายเลยนะครับโอเคประมาณนี้ครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับให้ไปถึงเพื่อนๆจะได้เห็นอีเวนต์ดีๆแบบนี้อีกต่อไปโอเค bye bye ครับ